สวัสดีครับเพื่อนๆ แฟนๆ ชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครจอมหมัดกราฟนะครับ หรือว่าปู่คุณปู่ของลูฟี่นั่นเองนะครับกราฟเป็นทหารเรือที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีพลังของผลปีศาจเนาะใช้พลังหมัดของตัวเองล้วนๆกำลังของตัวเองล้วนๆนะครับ ก็มาดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยกราฟทำหน้าที่อะไรเป็นสายอะไรนะครับ เน้นการโจมตียังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคกราฟนะครับเป็นสาย fighter นะครับในเกมนี้ แต่ว่าเป็นสาย fighter ที่ไม่ได้มี damage skill เดี่ยวหรือ skill หมู่ที่มันตุ้มต้ามแรงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นตัวที่เน้นยืนนาน แล้วก็ทำ damage อย่างต่อเนื่องอ่าในเพราะว่า skill มันเนี่ยมี passive ในการ counter attack นะครับ ถ้าโดน damage จากศัตรูปุ๊บ กราฟจะมีโอกาสออกไป counter attack ได้นะครับ ซึ่งถ้ายิ่ง skill level เยอะเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะออกไป counter attack ได้ค่อนข้างสูงนะครับอ่าแล้วก็การโจมตีของกราฟเนี่ยสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเราใส่อ่าตัวฮาคิ skill ที่มีการดูดเลือดไปอีกเนี่ย มันจะเป็นตัวที่อึดมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละ skill ดีกว่านะครับอ่า skill หนึ่งนะครับอ่ากราฟเนี่ยจะโยนลูกตุ้ม <laughs> เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะ เป็นเอฟเฟกต์แบบทุบธรรมดานะครับ ทุบลูกตุ้มนะครับทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นกายภาพนะครับ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ที่แถวหน้าสุดนะ แบบสุ่มนะครับ แล้วก็จะไม่สนใจพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนะครับ แล้วก็ damage ก็จะแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป้าหมายเนี่ยติดติดสถานะลดเกราะอยู่ลด def อยู่นะครับลด def เนี่ยมาจากไหนบ้างก็เช่น skill หนึ่งของอาโอคิยินะครับเนี่ยที่เป็นลด def นะครับเห็นไหม skill หนึ่งก็ผมว่าก็โหดแล้วนะ เป็นเป้าเดี่ยว แล้วก็ไม่สนใจพลังป้องกัน แล้วก็ damage แรงขึ้นถ้าติดลดเกราะอยู่อีกนะครับต่อมา skill สองนะครับพลังโจมตี สิบห้า cri damage สิบ โอ้เออเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยโอ้นี่อันนี้เน้นเน้นโจมตีเลยว่ะ โจมตี สิบห้า cri damage สิบ อืม ใช้ได้ ใช้ได้นะครับต่อมา skill สามนะครับอ่า skill สามของกราฟเนี่ยจะพิเศษกว่าคนอื่นๆนิดนึง เพราะว่าอ่าส่วนใหญ่ปกติแล้วเนี่ยอ่า skill สามของคนอื่นเนี่ยจะเป็น Active Skill ถูกไหมจะเป็น skill ที่แบบออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปโจมตีหรือออกมา heal อ่าแต่ skill สามของกราฟเป็น passive นะครับ อ่า ซึ่ง passive นี้เนี่ย เวลาที่มันจะทำให้เวลาที่กราฟออกไปโจมตี skill หนึ่ง หรือโจมตีธรรมดาอะไรเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะออกไปโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า โดยที่ skill level หนึ่งเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการออกไปโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยมี damage เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ปกตินะครับ อ่า ต่อมา skill สี่นะครับ เวลาที่กราฟโดนโจมตีเนี่ย ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไป Counter Attack ด้วย skill หนึ่ง อ่า อันนี้ skill ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะครับ ดังนั้นโอกาสมันก็เลยเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวม่วงกัน อ่า มาที่ดาวม่วงนะครับ skill level สองนะ มาดู skill หนึ่งกันก่อน ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพใส่ศัตรูแถวหน้าหนึ่งตัว ไม่สนใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ damage จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่ติดสถานะลด defense อยู่นะครับ ต่อมา skill สอง โจมตี ยี่สิบห้า crit damage สิบห้า crit rate ห้า โอ้ passive โหดมากครับ passive คือ passive คือเน้นแบบโจมตีล้วนๆเลยอะ การโจมตี crit damage crit rate อันนี้ผม ผมถือว่าเป็น ผมถือว่าเป็น passive ที่ดี ที่ดีมากเลยนะเนี่ย เออ หา หาตัวแบบนี้ยากนะครับ เออ หา passive ดีๆแบบนี้ยากนะ ต่อมา skill สามนะครับ เวลากราฟออกไปโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการออกไปโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยพลังโจมตีก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ของพลังโจมตีนั่นแหละ ก็คือโจมตีเท่ากับโจมตีปกติเลย อืม ต่อมา skill สี่นะครับ เวลากราฟโดนโจมตีจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไป Counter Attack ด้วย skill หนึ่งนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูดาวส้มกัน อ่า ที่ดาวส้มนะครับ skill level สามนะ มาดู skill หนึ่งกันก่อน ทำ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพใส่ศัตรูแถวหน้าหนึ่งตัว แล้วก็ไม่สนใจ อ่า พลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะ heal อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่เพิ่ม เพิ่มเติมมาเนาะ heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ อ่า แล้วก็ damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป้าหมายเนี่ยอยู่ในสถานะ อ่า ลด def อยู่นะครับ อาจจะเห็นได้ว่า skill หนึ่งเนี่ยมันมีดูดเลือดด้วยเนาะ ดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้นะครับ อ่า แจ่มไหม อ๋อ มี cooldown แค่สอง turn ด้วยนะ cooldown ไวนะครับ ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี สามสิบห้า crit damage ยี่สิบ crit rate สิบ สุดยอดจริง อ่า ยัง ยังมีแถมอีกก็คือ ถ้าเรา ถ้าเราได้รับ damage เนี่ย แต่ถ้าไอ้ damage ที่เราได้รับเนี่ย ถ้ามันเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเนี่ย อ่า เราจะได้รับ damage แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเท่านั้น งงไหม โทษที ผมอาจจะพูดงงไปหน่อย ก็คือ <laughs> ไอ้ damage damage ที่เราได้รับเนี่ย มันจะไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรา ก็คือเรา เราไม่สามารถโดน อ่า one turn kill ได้นะครับ เช่น อ่า มีฮอกมาฟันอย่างเงี้ย แบบทีเดียวตายอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับ ทำกับกราฟไม่ได้ หรือว่าจะเป็นตัว อ่า ฟูจิโทระที่ใช้ skill สาม ที่เขาจิ้มกันเป็นล้านอ่ะ อ่ะ กราฟโดน มันก็ลดไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของกราฟนะครับ มันตายไม่ได้ อ่า เป็นไง แจ่มไหม <laughs> โอ้ มันแจ่มดีนะเนี่ย เออ มันเอาไว้ มันเอาไว้เคาน์เตอร์พวกแบบ skill เดี่ยวแรงๆอะครับ มันจะทำให้กราฟเลือดลดไปได้ไม่เยอะ อ่า ถือว่าเจ๋งนะเนี่ย อืม ต่อมา skill สามนะครับ เวลาที่กราฟออกไปโจมตีจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ อ่า เข้าไปโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โดย damage เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ต่อมา skill สี่ครับ เมื่อโดนโจมตีเนี่ย จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกไป counter attack ด้วย skill หนึ่งนะครับ อันนี้คือเด็ดมาก เด็ดสุดของกราฟคือ skill นี้แหละนะครับ ก็คือโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกไปเคาน์เตอร์เนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับ ดังนั้นเวลากราฟโดนโจมตีเนี่ย ออกไปเคาน์เตอร์รัวๆเลย อ่า นั้นไอเดียก็คือกราฟเนี่ยจะเป็นตัวที่ออกไปโจมตี เรียกได้ว่าถี่มาก ถ้ากราฟโดนโจมตีนะ อ่า ดังนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยควรจะใส่ไว้ที่ตำแหน่ง อ่า ตำแหน่ง อ่า ไม่หน้าสุดก็กลางนะครับ ไม่ควรจะอยู่แถวหลังเนาะ อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศัตรูของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ อ่า แต่ว่าควรจะจัดไว้ในตำแหน่งที่โดนโจมตีบ่อยหน่อยนะครับ เพื่อให้ skill counter attack ของกราฟเนี่ยทำงานบ่อยนะครับ อ่า แล้วเมื่อ แล้วเมื่อ counter attack ทำงานเนี่ย เราสามารถใช้พวก อ่า ฮาคิ skill อ่า ในการดูดเลือดเนี่ยผสมไปด้วยได้นะครับ ซึ่งมัน ซึ่งกราฟเนี่ยก็จะดูดเลือดไปด้วยเวลา counter attack นะครับ หรือจะใส่เอฟเฟกต์อื่นๆไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลด heal ห้ามชุบอะไรเงี้ยนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นฮาคิ skill อะไรที่ทำให้ที่มันเอื้อประโยชน์ ต่อการโจมตีปกติบ่อยๆเนี่ยครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ดูดเลือดเนี้ยผม ผมแนะนำเป็นดูดเลือดแล้วกันนะครับ ในเบื้องต้นถ้าไม่รู้จะใส่อะไร ใส่ดูดเลือดเลยจะทำให้กราฟเนี่ย อึด อึดขึ้นมาเยอะมากนะครับ เพราะเวลาเราโดนโจมตีปุ๊บ อ่า เราเขา counter attack กลับไป เราดูดเลือดขึ้นมาอีกนะครับ ยิ่งถ้า skill หนึ่งเลเวลสามเนี่ย มันก็มีดูดเลือดในตัวอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าใส่ฮาคิ skill ดูดเลือดไปอีกเนี่ย มันจะดูดได้เยอะมากนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไป ไปดูกันว่า เคาน์เตอร์อะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไปลองเล่นกัน เอาไว้ไหนดีวะเนี่ย ตรงกลางเหรอ <coughs> ไม่รู้จะเอาไว้ไหนดี <laughs> ไว้นี้แล้วกัน ผม ผมไม่ได้ปั้นตัวกราฟแบบจริงจังนะครับ ก็คือยังเป็นแค่ ห้า ดาวอยู่ ยังไม่ได้เป็นดาวม่วงนะ ดังนั้น อ่า โอกาสที่จะออกไป Counter Attack เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เยอะนะครับ มันจะโอกาสมันจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ก็จริงมันยังเก่งได้กว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่พอดีผม ผมไม่ได้ปั้นกราฟนะครับ ขอต้อง ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะ ให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับอ่ะกราฟออกไปตี อ่า นี่เป็น passive นะครับ ออกไปตีซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการออกไปโจมตีซ้ำเนี่ย ก็มีโอกาสดูดเลือด เออ ก็จะดูดเลือดได้อีกนะครับ ถ้าเราใส่รูนดูดเลือดเอาไว้นะครับ อ่า ซึ่งกราฟ ซึ่งกราฟเนี่ยผม ผมใส่ตัวสมุดดูดเลือดเอาไว้นะครับ เมื่อกี้มันก็เลยดูดเลือดได้ด้วยนะครับอันนี้คือออกไป counter attack ด้วย skill หนึ่งนะครับ ดูดเลือดกลับคืนมาอีกนะครับ Counter Attack นี่ไม่เบานะ เพราะว่ามันออกไปด้วย skill หนึ่งนะครับ มันไม่ได้ออกไปแบบโจมตีธรรมดานะ มันออกไปด้วย skill หนึ่งนะครับ อ่า ตูมเข้าไป อ่า ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าในหนึ่ง ในหนึ่ง turn เนี่ย กราฟเนี่ยเป็นตัวที่ออกไปโจมตี น่าจะถี่ที่สุดละนะครับ เพราะว่าโจมตีเสร็จโจมตีซ้ำเสร็จพอโดนโจมตีออกไปเคาน์เตอร์นะครับ ดังนั้นในหนึ่ง ในหนึ่งรอบในหนึ่ง turn เนี่ย กราฟน่าจะเป็นตัวที่ออกไปโจมตีบ่อยที่สุดในทีมแล้วก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า skill counter ของมันนะครับ อ่า ดังนั้น เราต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ไอเทมหรืออะไรก็ตามนะครับ อ๋อ ไปโจมตี ขออนุญาตกดคูณสองไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ดูกันยาวๆ อ่า นี่ออกไปซ้ำนะครับ อ่า นี่ออกไปเคาน์เตอร์นะครับ อ่า ออกไปซ้ำ ออกไปโจมตี อ่า โอเคครับผมก็ ให้ดูตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวกราฟนะ ถ้าถามผมว่ากราฟเนี่ยอยู่ใน tier ไหนเนี่ย ผมคิดว่าเป็น น่าจะเป็น tier สูงเลยแหละนะครับ เป็นตัวที่ผมว่าโหดมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็น อ่า ดาวส้มเนี่ย skill level สามหมดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะโหดแบบโหดมากเลยนะครับ แต่เสียดายพอดีผมไม่ได้ปั้นนะครับ ผมไม่ คือช่วงแรกๆผมสุ่ม สุ่มไม่ค่อยได้กราฟเลย ก็เลยไม่ได้ปั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมสุ่มได้บ่อยเนี่ย ผมอาจจะปั้นกราฟแทน <laughs> แทนแชงคูดหรือไม่ก็ <laughs> มีฮอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือหน้ามาเป็นตัว ตัวยืนหน้าได้นะ ผมคิดว่านะ ใส่ให้มันอึดหน่อย ผมว่าน่าจะ work เลยนะครับ โอเค สำหรับการรีวิวตัวกราฟนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ อ่า มีแจ้งเตือนเวลาผมออกคลิปใหม่ๆมานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ไงขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ